นี่แล้วเข่าเรียบเลยของของเราอั้นของเราเลี้ยงของได้นี่อ๋อก้อนี่เออของที่เขาเอาองเอาเอาเดี๋ยวนี้ลดเดี๋ยวลืมแมนจจ้านายปสิไปาลยก็เรื่องกลางๆเลแเมนเอาตัวที่จะหายเล่าแล้วเอาไว้นะอันนั้นเอาอะตัวไรตัวไรเป็นใช้เอาไงเมนเครื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ด่ยังบ่อชูน้ำนี้ได้ก็บ่ได้แม่นไปเพื่อเลยเ่อใช้มันก็แบบชั้นได้แต่เก่าเนาะพ่อเอ๋อ เพิ่มนชูอะไไปพ้อมกันเลยเพิ่มชูแล้วเพิ่นกระบ,บวดจัวแล้วก็ไปเลยบ้านเฮา,าหน้าจักได้จะทางนี้เฮากระบุญจักคือกันสีแบบเดียวกันนะวะจัดจนานเดียไปบวชอยู่ในวัดเลี้ยงเจบางเฮือนบางเฮือนกระบ,บวญอยู่เฮือนเฮาก่เคยบวชหลายอยู่น้ำนนีน่น้ำป่าน้ำดุงน้ำเน่นน้ำนี่นน mình nó làm mà đi đi Dùng bỏ Bớt Bớt bỏ hỏa mà phải dành cho nên Lưm lẩu đấy này Leo Cầm lăng côn cầm lăng đơm mà Lại Thì nào เป็นยังไงฮะโดยสบายดีเด้อคนเพื่อนสบายดีเป็นยังไงอาบน้ำอังนัยหรือเปล่าอาบย้่ยวันนี้นี่ยังนี่ยังฮ่วยเนาะเขาอาบไม่พอซื่อนี่โดยกำลังเตรียมเตรียมงานเตรียมย่อเขาย่ออยังแบบว่าการย่อเข่าของงานบ้านเพื่อนนี่ที่บอกคือทางเฮาได้ป่ะจิ เพิ่นแบบผายมากกับย่อผมากกันย่อเด้เพิ่นไม่ได้ถ่ายย่อแบบเดียวคือบบานเาเด้ะผามากกับเพิ่นย่อเลยเอ้ไม่นี่หักเห็นไาหมู่นน้กันบ่สางญงบ่สาง่นผู้ีบ่โอ้ดีด้็นเนาะระวังเตะเด้เนาะ บ้านเฮานี่บาดเดียวบาดเดียวเนาะบ้านเฮาบาดเดียวอันนี้บาดแล้วแต่เนาะพ่อแม่เนาะไปมาเพิ่นก็ย่อเนาะันีมันบ่คือกันบ่ง่ายๆจ้ะการที่ว่าเฮาไปเบิ่งวิถีิธีกนี่ยูทางพุนแข่งกันซบุ่งบ่ทางนบ่กําไไปทางนั้นอลุยบ่กําไลุยอีี ชให้พี่น้องเอฟซีเบิงบรรยากาศภายในงานพี่น้องครทนกับลายเต๋อเพั่นะเพื่ายังบอโฮมบอกเพว่อนอะไรพี่น้องไหมไหมชื่อไหม chúc may mắn nhé, con, thảm à, con, con. <laughs> mẹ nói tụi nội này, Tụi nói coi mi nói, là đi không นั่นกำลังคนน้่งคนยังใช่แต่ว่าลูกหลานเพิ่อนลายลูกหลานเพิ่อนลาย<อ>เพิ่นหายายหายยังแบบว่าเพิ่นเพิ่อนม่นได้ย่อบาดเดียวนะมันก็เลยไผ่มาเพิ่นกย็ย่อไผ่มาเพิ่นกย็ๆๆย่อแหละเป็นอย่างเช่นนั้นคือว่านี่มีแต่ทีมง,งานยูทูบเบอร์มูอคูพี่น้องนนอกันเนาะต่อมาอห่วงงาน เสียงกระโนแน่พี่น้องเหรอสทองยู่ขางในพกินันแหละที่เป็นยังเจ้าให้ไปเจ้าว่าวด่าบ่นี่คือบนไง้นบ่บกปิดบุกไ่่นาสิเสียเรา ไม่ได้คอยพอตัวน,นี้เลครับพอให้่เจ้าแกันเท่านั้นแม่เนแต่ว่าเรื่องนี่น้าแม่เ้่เจ้ม่เจ้าแมเจ้าเห้นแมเ้าแรเ้าแม่เจ้าแ่น้องเจ้าจ้้อเจ้แ่เห็าแ่เน้เ้แ่เาแม่เเห็น,น่้านเห็นหานาาม้้มเ thằng áo tựa nè bữa nay pháo ừ ào tìm về cao bằng miếng như thế đó thấy này vậy thấy anh này รถไปสู่ก uh ่อนอ๋อฮะขยับรถจักรนี่ชค้นนี้เพื่อเพชรจ้อพอเอางรถออกลงไปสู่ก่อนพี่น้องเห็นเนาะก่อนที่ไปอ่ะ เจไคุณเห็นหมอไฮไนไสหมีห่อกลาบอ่ไต้หวันบอมี่อน่องไอ้มีหอรถตเลขทะเดียนซโตอหาซี่แปดแปดกำแพงนครเวียงจันทร์ไมยเลขทะเดียนด้รถหนุวยน้งใส่งานปกติไว เบิ้งเบิ้งไทยไบอวนีก็ิดออกมาะกี่ยอนเนาะเห็นอะรเงี้ยก็แต่ช่วงเาเฮ็นยูทูบไหมไหมมหันหรอประมาณห้ปีไ่รถไม่สองขอได้รถมีรถจกรยาท่ามกลาง่ปอมยังใช้งานได้ได้พี่น้องเยเย็น

ta xài thì được đánh xe giả không Hãy subscribe cho kênh tung một cái thời lăng không? Thôi tung với nó lên tung với nó tung nó ตรงเลยตรงเลยหลบขอหลบดิบอนว่าจะเอารถออกีนงั้นจืดว่ารถจืดแล้ว่อจืชู้าหาถ้าหาชูชามน่อยรถเจ้าพระยูนจืดหาชูชามเจ้าหาชูชาเจ้าเคยถือเรื่องอนึ่งในหางบ่ได้บอกว่าเห็นชื่อยันแล้วขอกินเดียบด้วยเนาะบอกข่อยบ่ได้ชื่อมือนังเต้แรกบอกบอกได้รถก่อย4ีแปดูแค่ข่อยยังบ่ชื่อ

คนก็บ่หลายปานใดเพราะว่าบ้านน่าสมเพิ่นเป็นบ้านบ่ค่อยใหญ่บ้านแบบว่ากรชมคนบ้านเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นคนบ้านบ่ค่อยใหญ่มาอ่าบัดมาบัดยามนี้บัดเป็นยามนาเนาะแม่ยามเกี่ยวข้า่นาเพราะว่าพี่น้องครหลายเนาะแม่นๆรเีย ไปไปมาบ่ได้แล้วมั้งตามการทางบ่ได้แล้วคนคนหลายกวานี้ไปทางไหนลยุกไปเลยแหละคนสูดนี่้นี่ฮะสูดนี่ที่สูดอยู่นี่ หมอชาไปเส้นว่าอ่หมอได้เข้าไปนั่งในแบบนั่นนะมรม้สิเกิดบวญนั่งกันได้มันเป็นน,น,นั่นแหลขยเลยพึ่มพห้เพิ่งหลังนเลยนะส้นเดียวบอกว่าสัน่นให้รถจักรไปไล่ก็ได้นะโอเคเลยรถจักรไปไล่ ไล่ไล่ที่รอคุชมปนี่แหละนี่ขากปนไผ่นงคุเพิ่นเอาออกมานีหเล่แีกนดนึห่างลอกขึ้นโอ้ยเนาะพี่น้องยเนี่ยคู่ข้นมาก้วบอยยังยังบอเด้อเอฟซีอะไรอยากได้ตเล็ ตัวเล็บปแมนตัวเล็นอ่นสี่แปดแปดเนาะอ่าสี่แปดแปดสี่โตเลยสี่สี่ตเลยแมนบอกกับใครบอกแจ้งกับป้าออนอีกบ่บอกแจ้งกับป้าออนบอกบอกบอกเร่อกับบอกป้าออนบอกขอยือนั้นว่ามีคนเอาขวงมาให้ขวงเอาเป็นสีเขียวว่าสัตว์าัออกบัดนู่ีซี อันนี้ก็บูฮู้กันบูฮู้ว่าเฉพาะบอกเขาก็หน้อยตรวจได้ทุกด้กอ๋อไปเางจะไปดิรถคันนี้ซื้อทุกปีแล้วเอาดีจะหึงให้นะกเมลได้แบบเจ็ดแปดปีหรือสิบห้าปีสี่ห้าปีช่วงเบาดีเห็ดยูทูบไหมหม่ กระจายประจำได้นอกตัวนี้ฮะจีซับได้ปะเพราะว่าเอาย่านไผเป็นหัวแหละย่านมันเบิดแกนเดี๋ยวมันจะตัดหมดได้ไปล้อไงการทันได้ไปชายไปผู้เดียวเนอะไปผู้เดียวได้กะเอารถใหญ่ชันหนึ่งไป มีเยอะจริงนเอยทิหลักใหญ่งงงง่ะหลักถึกใหญ่ไมดเลยเนาะต้องไปหลายคนเครื่องของนี่ไม่ได้เอาเข่าบริมีเครื่องของเอาเข่ามาบ่่นีแล้วเอาเข่าเรียบร้อยขอแล้วเอาอ่องได้ไหมเอาอ่องเอาเอาอ่องเดี๋ยวนี้รถเดี๋ยวลืมแมนเจ้านอยบัตรีไปเลยก็เรื่องกลางๆนี่แมน เอาตัวที่จะหายเล่าแล้วเอาไว้นะนั่นเออเอาตัวไรกตัวไรอัป็นใช่แมนเครื่องเฮยืเฮือนเห็ื่ยังบ่ใายชิริงใช้ดึงไฟดึ่งยังใช่ชิริงกระจกกระจเอหึงรถกระจเอหายแล้วแล้วสูตรหนึ่งอ๋อนี่ก็เป็นยาเนาะเป็นพวกยาเรื่องปลาเดี๋ยวไว้ใช้แล้วกับปัญหาปลา่ได้ซื้ออะไรนี่จุพุนเนาะแมนจุพุนคร เบิร์ดนะบอนเครื่องมายังแบบเมนแมนเอามาใส่ไปเลยหักตัวไรพ่อออกนะตัวเจ้าออกเบิร์ดเท่านี้บ่สไปพ่อแพทเอ้าวันนี้ต่ว่าไปคนเครื่องมาใส่นี้สิโลบอโอ้กัวมันมีแต่กูแจได้น้ำหนักกูรักสูตรเลยได้หลุดลายเพราะว่าชามาอูโสมขึ้นที่นะเมนเมนนั่น เยมนเนากาศภายในงานพีน้องเนาะตัวไรที่ว่าจะอันเงี่นตัวไรทีว่าจะใส่ ดีแปลเนาะหาซีหาีแหมจดไว้แต่ว่าเอ็นเรดื่มเน้นนิเนาะโมเอ็นยันดื่มเน้นนิเด้อมาจิตกะทายไว้อีกห่ทายไว้อีกนี่ปันกันเนเด้เด้อทน้เอฟปันกันปันกัน

ทั้งเธอมันสร้างของหลายอย่างเี่มันน้อยโพสหนิลายแนวอยู่มันน้อยโพดเอาสมุดยิ่ใหญ่ด้วยเอาสมุดยิ่ใหญ่จะต้องเอาชำพวกชำหนังหิ้งนป่ะในไหยเฮนเป้นบอกเอนนับพึ่งมัดเป็นหัวเอ้าเพิ่นว่าทั้งเธอมีรายการใหญ่เนียบอกผมไปจนเห็นจนนี้เพิ่นว่ามันจะใหยกว่าเ้าบขมีเนาะแม่เขาคงจะเอาเงินออกเอาไปซื้ออย่างนี้โดยอย่งซื้อย่งอันนี้ใช่ความจำคนที่ เมนไหมไท่มเาใทโทรัพท์บันทึกไว้ตรงไหนคิว่านั่นเี่ลงิอยูอบ้านนี่ป้ลง่ลงอยู่นี่รไงเมนบเราลงหาหกนาทีหนึ่งมือเสานี่กันเนาะเฮ้ยหัว่อนนะ คอยไม่ได้เต de no ิมเครื่องนั่นมันแล้วก็มันก็เต้นตลอคอยไม่ได้เปิดคนแบบาการย่อข่าย่อหน้านี้ไปเรื่อยๆพี่น้องยเติมเครื่องไหมฮู้อันได้จุเ่นทานัรถเ่าสาม้อยกขพุ่าจะไปน่ะของน้ามันืยิดกระายน้าลแล้วครับรงรอถ่าพาเปนสูตรกัน อคุณโอมกเมน่าเพิ่นเฮชรชูดนนี้นีกรบอได้เมนไปเมย่อเด้บ่ะมันก็แบบชั่นได้แต่เก่าเนาะพอแวนเพิ่ชูดได้อกนเพิ่นชดพิ่นกระบวดจัวาร้ก็ไปเลยบ้านเฮาหนาจักได้จะทางนี้เฮากระบอยักคือกันสีแบบเดียวกันนะวะาัดชนาเดียไปบวชยู่นวัดเด้เอเอบางเฮือนบางเฮือนกระบวดอยู่เฮือนเฮาเกเคย บวชลายอยู่น้ำนนี่น้ำอ่ะน้ำป่าน้ำดุงน้ำเน่นน้ำนี้ถ้าเขาไปเอาน้ำมาใส่อย่าลืมแล้วเป็นน้ำเดยด้น้ำอย่างอีกบันน้ำมาใส่หนี่งแล้วนะฮะฮะอ๋อน้ำไปให้แล้วยังมันม่มีบ่สซตจะน้ำหมูเชื่อเจ้าชื่อมาเจ้านี่ยนะอ๋อยี่น้องเยอืม ไปแบบล่มอย่างล่มอย่างมันน erm ี่เขาเป่งของเพื่อนบอกจะเป็นนะเราเป่งก็ได้ฮะเราเป่งก็ได้โอ้แต่น้ำพวกน้ำมันได้ส์ะพวกน้ำมันนี่ท่านบอกออกเนี่ยมันหนุกแพงกว่าโอ้เอออกดีกว่าพอมันเป็นน้ำมันในี่ช่างเนาะมันสิปุบเรื่อะไรตัวนี้มันมีความหลังหนึ่งมาแบบแค่ข่ายน้ำมันเขาใส่กระตุกนี่เป็นๆอ่ะที่เกิดใคเติบได้น้ำมันเนเปิดได้ ออกดีกว่าเมนความช่างนในน้ำเลยเนี่ยเพราะว่าถ้านนั่นนี่เขาแยกมันระเบิดเขาเ็ดเนาะ เราท่าเนาะเราท่านพาเพาุ่ญสวดแล้วพี่น้องเนาะจังว่าไปพบพ่กันอยู่ทั้งพุณเนี่ยทั้งเงินภาษาพุนน่ดพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ได้พากันไปหาไม้หายังี้ยเตรียมเนาะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับบูมี่ยังไงพี่น้องพี่ก็จบลงไปก่อนพี่พายต้องกลับขอโทษขอไปหลายๆพี่น้องเนาะขอกล่าบกำ่าสบายดีพี่น้องเนาะ